สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของ deck Vanquish Soul กันเนาะนะครับผม ก็ เบื้องต้นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม จะพูดแบบภาพรวมให้แล้วกันนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้อธิบายเอฟเฟกทั้งหมดให้เนาะก็จะทิ้งชื่อการ์ดเอาไว้ให้นะครับ deck เนี้ยนะครับมันเป็น deck ที่เล่นนะครับผมในตอนนี้แต่ว่ามันจะแอบสู้ meta ได้ยากนิดนึงเนาะเพราะว่าตัว deck meta อย่างเพียวลี่มันไม่รับเอฟเฟกของการ์ดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ deck Vanquish Soul ของเราเป็น type control ฉะนั้นเนี่ยตัว deck อ่ะบางทีถ้ามันแบบ ไม่ได้ไม่ตั้ง floodgate หรือว่าไม่ได้หมอบกับดักมาสู้อย่างเงี้ยมันแอบสู้ยากนิดหนึ่งนะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของสัดส่วนต่างๆ แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งชื่อการ์ดเนาะแล้วก็แบบมี deck list นะครับมีชื่อการ์ดทั้งหมดเลยมีเอฟเฟกทั้งหมดเลยเพื่อนๆลองเข้าไปอ่านตรงนี้เพิ่มเติมดูนะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดูlogic การเล่นของผมก่อนดีกว่านะครับเกี่ยวกับการจัด deck นี้ขึ้นมานะครับ ก็ อันดับแรกเนี่ยผมใส่ตัวมังกรเนี่ยนะครับตัวใหญ่เนี่ยนะครับมันใส่มาใบเดียว เพราะว่า ตัวเนี้ยนะครับมันแอบใช้งานยากไปนิดนึงนะครับ คือมันจะมีเอฟเฟกต์ แบบ quick แหละก็คือมันโดดได้แต่ว่าให้เด้ง Vanquish Soul ที่ไม่ใช่มังกรขึ้นมือนะครับอันเนี้ยนะครับแล้วก็มันจะมี โชว์ดินแล้วก็ไม่รับเอฟเฟกต์แล้วก็อีกท่าหนึ่งอ่ะมันต้องโชว์ดินโชว์ไฟโชว์มืดนะครับคือมัน ค่อนข้างที่จะแบบโชว์ทรัพยากรเยอะนะครับคือมันต้องฟาร์มของระดับหนึ่งนะมันถึงจะแบบโชว์ได้นะครับฉะนั้นอ่ะ ผมเลยเลือกใส่มันมาแค่1ใบเนาะบางคนอาจจะใส่2ก็ได้นะครับแต่ว่าผมว่า1ใบมันก็เพียงพอแล้วแหละเพราะว่า deck นี้มัน search ได้นะครับข้อดีของ deck นี้อย่างหนึ่งก็คือมันหลบพวกการ์ด target ได้เนาะประเภทแบบ target ทำลาย target เด้งอะไรอย่างเงี้ยสมมุติ ตัวอย่างพวกตัวเล็กอะ normal ลงมาเนาะแล้วก็โดน Inflict โดน Veiler อย่างเงี้ยมันสามารถใช้ตัวใหญ่อย่าง Vanquish Soul ตัวเนี้ยเด้งขึ้นมือแล้วก็สเปรย์มาได้เนาะแล้วก็จะได้กดเอฟเฟกต่อได้มันเป็นการหลบแบบ เหมือนเราหลบพวก hand พวกของทำลายหรือว่าพวก hand trap บางประเภทได้นะครับ แต่ว่าตัวใหญ่เท่านั้นนะที่มันจะมีเอฟเฟกประเภท เด้งขึ้นมือได้นะครับก็คือตัวดินแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวมืดตัวมืดนี่ก็เป็นตัวเก่งมากเพราะว่ามันมีเอฟเฟกประเภทโชว์มืดจั่วนะครับแล้วก็ตอนลงเนี่ยมันต้อง target นะครับ Vanquish Soul นะครับผม ที่ไม่ใช่เผ่า Machine นะครับผมแล้วก็เด้งมันแล้วก็ โดดมาบนสนามได้นะครับแล้วก็อีกเอฟเฟกหนึ่งก็คือมันจะมีเอฟเฟกข้อยิง life 1,500ด้วยนั่นเองนะครับก็คือ จะต้องโชว์ ธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนั่นเองสำหรับตัวนี้นะ blocker นะครับผมตัวนี้ ก็ข้อดีของมันก็คือมันจั่วการ์ดได้1ใบนั่นแหละนะครับทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างชื่นชอบเลย จริงๆเวลามันจั่วการ์ดได้เยอะเราควรจะใส่ hand trap ได้เยอะใช่ไหมแต่ว่าผมอะเลือกใส่ hand trap แบบจำกัดเนาะเพราะว่าผมใส่ Dimension Shifter ด้วยครับตัว Dimension Shifter เนี่ย มันก็ ทิ้งแล้วก็ทำให้การที่จะลงหลุมเนี่ยออกนอกเกมนะครับ มันดีตรงที่ว่า deck Vanquish Soul มันจะเล่นหลุมน่ะบางครั้งนะครับในช่วงต้นเกมนะ แต่ว่าหลัง late game ก็แบบ เราฟาร์มของได้จากตัวธาตุมืดอยู่แล้วนะ เราก็แบบกด Dimension Shifter ได้เผื่อว่า อีกฝ่ายเนี่ยแบบเล่นก่อนแล้วเรากด Shifter เขาอาจจะผ่านได้เนาะแล้วก็ บางทีอ่ะเราฟาร์มของโดย ลงพวกตัวเล็กแล้วก็โดดตัวใหญ่ลงมา เราไม่ได้แบบเก็บของจากหลุมเยอะมากเท่าไหร่ คือเก็บของในหลุมเก็บได้ก็ดีนะ แต่ว่า เวลาเราใช้พวกตัวใหญ่เก็บพวกตัวเล็กขึ้นมืออย่างเงี้ย เราก็สามารถลงตัวเล็กไว้เล่น turn หน้าได้ด้วยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยไอตัว Dimension Shifter เนี่ยก็ดีเลย เพราะว่ามันจะสามารถใช้คู่กับเวทใบนี้ได้ด้วย แต่ก็อธิบายใน part ถัดไป ต่อมาก็เป็นตัวไฟเนาะ ตัวไฟก็ Normal Spell ก็ search Vanquish Soul ที่ไม่ใช่นักรบขึ้นมือ แล้วก็ มีเอฟเฟกที่แบบโชว์ธาตุไฟนะครับ โชว์ไฟแล้วก็ โชว์ไฟแล้วก็อะไรอะโชว์ไฟแล้วก็มืดทำลาย monster ที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน แล้วก็ถ้าโชว์ไฟอย่างเดียวจะไม่ถูกทำลายนะครับผม ก็จะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดเนาะสำหรับตัวไฟ4ดาวตัวนี้นะครับ ต่อมาเป็นตัวดินนะครับ ตัวดินก็เป็น ตัวที่บอกว่าถ้าไม่ได้ควบคุมมอนนะครับ ก็โดดมันแบบพิเศษได้ แล้วก็มีเอฟเฟกนะครับ ก็คือ จะโชว์นะครับผม โชว์ดินแล้วก็ไม่ถูกทำลายจากต่อสู้นะครับ แล้วก็โชว์ดินแล้วก็ไฟจะทำลายเวทกับดักนะครับ ในคอลัมน์เดียวกันนะครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะ ตัวดินเลเวล4นะ ต่อมาก็เป็นตัวมืด4ดาวนะครับ ก็ normal spell นะครับ เพิ่มเวทกับดักนะครับ ที่เป็น Vanquish Soul นะครับ จาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็โชว์มืดนะครับ โชว์มืดแล้วก็จะลด Attack Defense 500 แล้วก็จะมีข้อหนึ่งก็คือ จะโชว์ monster นะครับผมธาตุมืดแล้วก็ธาตุดินนะครับ เด้งมอนที่ Defense ต่ำสุดนะครับ ขึ้นมือก็สำหรับตัว Mad Love นะ 4 ดาวตัวนี้นะครับผม โอเคสำหรับ Vanquish Soul ตัว monster เนี่ยนะครับตัวนี้ก็อธิบายไว้หมดแล้ว จะมีเอฟเฟกทุกข้อเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ผมจะบอกข้อสุดท้ายเลยนะ จะได้บอกทีเดียวก็คือ ทุกข้อเนี่ยห้ามใช้ใน chain เดียวกันนะครับ ทุกตัวห้ามใช้ใน chain เดียวกันเลยนะครับ แต่ว่า ตัวที่เก่งๆก็จะใส่ไว้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เก่งนะครับ ตัวนี้ search เวทกับดัก แล้วก็ตัวนี้ search มอน ตัวนี้ผมใส่มาใบเดียวเพราะว่ามันเอาไว้ยิงเวทกับดักอะแล้วแบบบางทีมันอาจจะไม่ได้บวกของเนาะ แต่ตัวที่เป็น keyword ก็คือตัวไฟแล้วก็ตัวดิน4ดาวเนี่ยที่เก่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็น blocker นี่แหละที่สามารถที่จะแบบว่าจั่วได้ ต่อมาก็เป็น hand trap นะ ก็มีใส่แอสแม็กซี่แล้วก็ดอลล็อกเบิร์ดนะครับดอลล็อกเบิร์ดเนี่ยเอาไว้สู้กับพวก deck เพียวลี่หรือว่า deck search ที่เล่นกันใน meta เยอะแยะในตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นเผ่าจอมเวทด้วยทำให้เราใช้คู่กับเซเลเน่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เลยใส่มาด้วย ต่อมาเป็น ในส่วนของตัว ตัว search นักรบนะครับก็เป็น art ใหม่เนาะชอบใบนี้ครับ search นักรบ4ดาวนะครับต่อมาก็เป็น Post of Extra นะครับเป็นไห move เนาะเพราะว่า deck เนี้ยเราไม่ได้ใช้เล่น Extra เยอะนะครับ ก็เลือกใส่ไหมานะครับ ก็ move Extra deck 6ใบจั่วได้ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆมี blocker อยู่บนสนามเนี่ยผมแนะนำให้เพื่อนๆกด blocker ใน draw phase ก่อนนะครับจะได้จั่วก่อนแล้วก็ใบเนี้ยมันต้องใช้ใน main phase พอ start main phase เราก็สั่งใช้นะครับเราก็จะได้จั่วการ์ดเพิ่มนั่นเอง เพราะว่าถ้าจั่วไปแล้วเรามาใช้ blocker มันก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้ว ฉะนั้นแนะนำให้กด blocker ก่อนนั่นเองนะครับตอนที่เอฟเฟกโชว์เมื่อจั่ว ต่อมาก็เป็นเวทสเปรย์นะไอเนี้ยมันดีมากเลยนะครับ มันบอกว่า ทำการโชว์ monster หนึ่งธาตุแล้วก็ special Vanquish Soul ตามธาตุมานะครับ ก็สมมุติโชว์ Ash Blossom เป็นธาตุไฟก็ special ไฟมา โชว์ Shifter นะครับก็ special มืดมานะครับผมประมาณนี้เลยนะครับโชว์ดินก็ special ไอตัวมังกรได้ แล้วก็ตัวที่เรียกมาจาก deck ก็จะเด้งขึ้นมือด้วยนะครับใน end phase ต่อมาก็เป็นเวท small world นะครับ อันเนี้ยหลายๆคนจะงงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมพูดไปแล้วแบบบางทีเพื่อนๆจะงงเนาะ นะครับ แต่ถ้าใครเข้าใจก็คงจะรู้แหละว่าผมเอามาไว้ combo คู่กันได้ยังไงเนาะเพราะว่ามันเล่นได้หลากหลายแบบเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปอธิบายต่อนะครับในส่วนของเวทมนต์ คือเวทมนต์ small world ผมคิดว่าผมจะทำเป็นเอฟเฟกต์อธิบายแล้วก็ทำเป็นวิธีการเล่นด้วยนะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพตอนที่ผมสั่งใช้งานมันได้เนี่ยจะได้เข้าใจเนาะโอเคนะครับก็รอกันหน่อยแล้วกันนะครับ ต่อมาเป็นเวทชุบนะ จ่าย 500 ชุบ Vanquish Soul หรือว่าจะเพิ่ม Vanquish Soul ในหลุมหนึ่งตัวขึ้นมือก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาก็เป็นเวทมนต์นะ อันนี้บอกว่าเลือกนะครับผม Vanquish Soul หนึ่งตัวนะครับบนสนามเราแล้วก็เปลี่ยนแนวนะครับ จากนั้นเนี่ยครอบ monster บนสนามอีกฝ่ายตามจำนวน Vanquish Soul ที่หงายหน้าชื่อต่างนะครับ ต่อมาก็เป็นเวทนะครับผม search นักรบเนาะอันนี้ก็เอาไว้ search นักรบไฟนะครับมันสวมใส่ monster หนึ่งตัวแล้วก็ search นักรบไฟเลเวล5หรือต่ำกว่า แล้วก็ทำลายใบนี้ ต่อมาก็เป็นอินฟินะครับใส่3ใบไว้ใน gauge แล้วก็มีกับดัก Vanquish Soul 1ใบ Trinity Bird นะครับ มันบอกว่าเลือก monster Vanquish Soul นะครับหนึ่งตัวแล้วก็ special 2ตัวที่ธาตุต่างนะครับจากตัวที่เราเลือก แล้วหลังจากนั้นก็เด้งมอนนะครับผม ในคอลัมน์เดียวกันกับไอ้ที่ Vanquish Soul 2ตัวที่โดดลงมานะครับ แล้วก็Vanquish Soul ที่โดดลงมาเอฟเฟกต์ไร้ผลด้วย แล้วก็เด้งขึ้นมือใน end phase ด้วยนะครับผม กระดับใบนี้ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับผม ก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ การ์ดนะครับ There can be only one กับดักต่อเนื่อง Floodgate เนาะเพราะว่า Vanquish Soul ตัวเนี้ยมันจะแบบเป็นเผ่าต่างหมดเลยนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น Extra Deck นะ ตรงเนี้ยก็ใส่มาเพื่อเล่นกับ Winter Cherry ได้ เพราะว่า Winter Cherry มันบอกว่าเมื่อมอนในฝ่ายมากกว่า แล้วก็ทิ้งใบนี้จากมือ แล้วก็ดู Extra Deck อีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับ โดยเราจะต้องโชว์ monster ใน Extra Deck เราก่อน ถ้ามี monster ตามที่เราโชว์ใน Extra Deck ให้ move ออกนอกเกมนะครับ ก็เผื่อใช้คู่กับแมวแมวดำของเพียวลี่หรือว่าแคสบางตัวได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็มี Lava Golem นะครับผม ใส่มาด้วยเพื่อเอามาใช้คู่กับเวท Stake Your Soul ได้ แล้วก็เวทเนี่ยมัน special เนาะเราก็สามารถใช้ลาวาบูทิ้งไปก่อนได้นะใช้เวทนี้เล่นเองได้ คือ extra deck ไม่อยากให้ไป ดูอะไรมันเยอะนะ อ่ะ มีลืมบอกนะ ของ Vanquish Soul link 1แล้วกันนะครับ ตัวนี้ห้ามเอาไปลิงก์ต่อ แล้วก็ถ้าใช้งานใน main phase ได้เป็น quick นะครับ ก็คือเก็บ Vanquish Soul นะครับมอนจากหลุมขึ้นมือ1ใบ แล้วก็ อีกข้อหนึ่งก็คือ special Vanquish Soul จากมือได้1ใบเนาะ แล้วก็ตัวนี้ไม่ถูกเป็นเป้าโจมตี อีกฝ่ายต้องตี Vanquish Soul ที่ attack มากสุดบนสนามนะครับก่อนนั่นเอง แล้วก็จะมีฮาร์ปี้นะครับผมไว้ยิงหลังแล้วก็มีเฮอร์เล่านะครับ ก็เอาไว้สู้กับพวกเอ็กซีดแมวดำนะครับของเพียวรี่แล้วก็มีเอ็นวิลลี่กับ Dimensional Barrier นะครับผม ก็สำหรับการรีวิวคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่องของการเดินเกมอ่ะค่อนข้างเล่นง่ายเลยไม่ซับซ้อนนะครับ เป็น deck type control นะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบผมเล่น Sky Striker อยู่นะครับ เพราะว่าอย่างไอตัวดำอ่ะไอตัวเนี้ย blocker มันจั่วหนึ่งแล้วก็ไอพวกเนี้ยมัน search ของมาเล่นได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ในเรื่องของการสู้กับ meta หรือพวกบอลใหญ่ๆเนี้ยมันอาจจะเคลียร์ยากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น deck type control มันต้องฟาร์มของพอสมควรกันนะครับผม แต่เนื่องจากว่ามันเล่นง่ายแหละนะครับ เป็นเวทนะครับ คืออย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือเวทเนี่ยมันไม่ติดชื่อ Vanquish Soul นะ ฉะนั้นเนี่ยไอตัวสีดาวแมทเลิฟอะตัวเนี้ยมันจะ search ไม่ได้นะครับ พวกเวทที่มันติดชื่อมันก็จะติดคำว่า VS นะครับ อย่างนี้นะครับ VS แต่อันเนี้ยมันชื่อ Stake Your Soul <laughs> มัน search ไม่ได้ก็แอบเสียใจนิดนึง ถ้ามัน search ได้อาจจะแบบติด meta ไปแล้วก็ได้นะเนี่ยจริงนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูกันแหละว่ามีของเสริมมีอะไรมาอาจจะเก่งขึ้นกว่านี้ได้เยอะนะครับผม ปัญหาการเล่นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าถ้าอีกฝ่ายตั้งบอร์ดใหญ่เนี่ยเราเคลียร์ได้ยากมากเลยนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยอย่างตัวเนี้ยมันต้องโชว์หลายธาตุนะเพื่อที่จะแบบได้ยิงของนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องรอดูอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันจะมีวิธีเล่น ในความคิดผมผมว่ามันอาจจะออกลิงก์ตัวใหม่มาให้เล่นนะครับ ต่อถ้าตกหล่นเอฟเฟกต์บางประการใดเพื่อนๆเสริมได้นะ เพราะว่าบางทีผมอาจจะแบบดูพลาดนะครับ แต่ว่าเท่าที่อ่านมาทำความเข้าใจเนี่ยเอฟเฟกต์มันก็จะประมาณนี้นะครับ ภาพรวม แล้วก็สำหรับถ้าหากว่าคุณเควินไปเล่นยังไงแล้วลองมารีวิวกันได้นะครับ แล้วก็หากมีข้อสงสัยก็สอบถามมาเพิ่มเติมได้นะครับผม สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับผม